สวัสดีค่ะ ช่วงข้อมูลสุขภาพมาแล้ว มีเจ็ดอาหารช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานดีขึ้นแบบไม่ต้องพึ่งยา สาวๆหลายคนอาจเคยประสบปัญหาท้องอืดท้องผูกหรือรู้สึกแน่นท้องอยู่บ่อยๆ ซึ่งปัญหาเหล่านี้มักเกิดจากระบบขับถ่ายที่ทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพแม้จะไม่ใช่อาการรุนแรง แต่ก็ทำให้รู้สึกอึดอัดและเสียความมั่นใจได้ไม่น้อยวันนี้เรามีเจ็ดอาหารดีๆที่ช่วยให้ระบบขับถ่ายของคุณผู้หญิงทำงานเป็นจังหวะ พร้อมเสริมสุขภาพลำไส้ให้แข็งแรงแบบไม่ต้องพึ่งพยามาฝากกันค่ะ หนึ่ง มะละกอ มะละกอมีเอนไซม์ปาเป็นซึ่งช่วยย่อยโปรตีนและกระตุ้นการทำงานของลำไส้ได้ดีมาก นอกจากนี้ยังมีไฟเบอร์สูงจึงช่วยให้ขับถ่ายคล่องลดการสะสมของของเสียในร่างกาย กินมะละกอสุกตอนเช้าก่อนอาหารจะช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานได้ง่ายขึ้น สอง ข้าวโอ๊ต ข้าวโอ๊ตเป็นแหล่งของไฟเบอร์ชนิดละลายน้ำซึ่งช่วยดูดซึมน้ำและเพิ่มปริมาตรให้กากอาหาร ทำให้ลำไส้เคลื่อนไหวได้ดีขึ้นสาวๆที่อยากให้ขับถ่ายเป็นเวลาแนะนำให้เริ่มต้นวันใหม่ด้วยข้าวโอ๊ตผสมผลไม้สดรับรองว่าทั้งอร่อยและสุขภาพดี สาม มันเทศ มันเทศมีเส้นใยอาหารสูงโดยเฉพาะไฟเบอร์ชนิดไม่ละลายน้ำ ซึ่งช่วยกระตุ้นการเคลื่อนไหวของลำไส้อย่างเป็นธรรมชาตินอกจากนี้ยังมีวิตามิน เอ และโพแทสเซียมที่ดีต่อระบบย่อยอาหาร กินมันเทศต้มอุ่นๆแทนขนมขบเคี้ยวก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีเลยทีเดียว สี่ กีวี ผลไม้ชนิดนี้อาจดูธรรมดาแต่สรรพคุณไม่ธรรมดาเลย เพราะกีวีหนึ่งผลให้ไฟเบอร์สูงและมีเอนไซม์แอคทินิดินที่ช่วยในการย่อยอาหารกินกีวีตอนเช้าหรือเป็นของว่างเบาๆจะช่วยให้ระบบย่อยอาหารของสาวๆทำงานลื่นไหลขึ้นได้อย่างเป็นธรรมชาติ ห้า ผักใบเขียว ผักอย่างคะน้าตำลึงหรือผักขมอุดมไปด้วยไฟเบอร์แคลเซียมและแมกนีเซียมที่ช่วยกระตุ้นการบีบตัวของลำไส้ สาวๆคนไหนที่รู้สึกท้องอืดอยู่บ่อยๆลองเพิ่มผักใบเขียวลงในมื้อกลางวันหรือเย็นดูนะคะไม่เพียงช่วยให้ขับถ่ายดีขึ้นแต่ยังช่วยให้ผิวพรรณสดใสอีกด้วย หก ถั่วต่างๆ ถั่วลูกไก่ถั่วแดงหรือถั่วดำล้วนเป็นแหล่งของไฟเบอร์และโปรตีนจากพืชที่ดีต่อระบบขับถ่าย ถั่วช่วยเพิ่มมวลของกากอาหารทำให้ลำไส้เคลื่อนไหวสม่ำเสมอสาวๆอาจใส่ถั่วในสลัดหรือทำฮัมมัสเป็นของว่างเพื่อสุขภาพก็ได้นะคะ เจ็ด น้ำมะพร้าว นอกจากจะช่วยเติมน้ำให้ร่างกายน้ำมะพร้าวยังมีแมกนีเซียมที่ช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อลำไส้ ลดอาการท้องผูกและทำให้ระบบขับถ่ายทำงานดีขึ้นเพียงดื่มวันละหนึ่งแก้วก็ช่วยให้ลำไส้เบาสบายขึ้นได้ คุณผู้หญิงที่อยากมีระบบขับถ่ายที่ดีแบบยั่งยืนไม่จำเป็นต้องพึ่งยาระบายเลย เพียงแค่เลือกกินอาหารที่มีใยอาหารสูงและดื่มน้ำให้เพียงพอก็ช่วยให้ลำไส้ทำงานเป็นจังหวะ และลดปัญหาท้องผูกได้อย่างปลอดภัยและอ่อนโยนเริ่มต้นได้ง่ายๆจากการปรับเมนูในแต่ละวัน แล้วสุขภาพของสาวๆจะดีขึ้นจากภายในแน่นอน ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ